ผนังตรงนี้ทีวีนะครับ 85 นิ้ว up เลยติดตั้งได้เลยครับพร้อมมีการกรุนะครับตกแต่งลามิเนตลายหินอ่อนไว้ด้วยนะครับด้านหลังเป็น2 layer ครับมีระแนงตกแต่งไว้ด้วยนะครับค่อนข้างสวยนะครับสามารถวางได้2กระเป๋านะครับเวลาทำงานก็ลากไปเลยครับด้านหลังนะครับมีหน้าต่างนะครับวันใดวันหนึ่งนะครับต้องการระบายกลิ่นนะครับหรือความอับชื้นของตัวห้องนะครับผมโดยที่ไม่เสียหน้าต่างตรงนี้ไปนะครับ สวัสดีครับผมหนุ่ยจาก Motier Decorative จำกัดครับวันนี้นะครับผมพามาที่โครงการ Bangkok Boulevard นะครับวิภาวดี-พหลโยธินนะครับผมพามารีวิวงานตกแต่งภายในในสไตล์โมเดิร์นแซมความเป็น luxury ไปด้วยนะครับผมจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกดีกว่าครับเป็นชุด built-in sideboard ทีวีด้านหลังผมเลยครับฝั่งขวามือของผมตรงนี้นะครับเป็นส่วนของตู้โชว์นะครับของโชว์ลูกค้าเยอะมากนะครับเป็นโจทย์ของลูกค้าเหมือนกันว่าต้องเก็บของได้เยอะที่สุดนะครับผมด้านล่างมีการตกแต่งนะครับลิ้นชักนะครับตกแต่งยังไงครับหน้าบานของลิ้นชักนะครับเรามีการกรุกระจกเงาสีดำไว้ด้วยนะครับเพิ่มความ luxury นิดๆนะครับผมผนังตรงนี้ทีวีนะครับ 85 นิ้ว up เลยติดตั้งได้เลยครับพร้อมมีการกรุนะครับตกแต่งลามิเนตลายหินอ่อนไว้ด้วยนะครับด้านหลังเป็น2 layer ครับมีระแนงตกแต่งไว้ด้วยนะครับค่อนข้างสวยนะครับมีการออกแสงไฟ LED ด้วยนะครับพร้อมงานระบบต่างๆที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือไม่ได้ครับช่องร้อยสายไฟนะครับไม่อยากให้สายรุงรังเนาะในส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนของการ decorate ฝ้าเพดานตกแต่งนะครับผมพื้นที่โดยรวมตรงนี้นะครับความสูงฝ้าอยู่ที่2.80 เมตรนะครับแต่แน่นอนครับถ้าเรา drop ฝ้าขึ้นไปยิ่งเพิ่มให้รู้สึกโปร่งสบายมากขึ้นนะครับตรงนี้มีการ drop ฝ้าขึ้นไปนะครับค่อนข้างสวยเลยครับพร้อมไฟตกแต่ง LED ในหลุมฝ้านะครับผม ครับในส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนของตู้เก็บของของตัวบ้านนะครับมีการเล่นลวดเล่นนะครับหน้าบานเฟรมอลูมิเนียมสีดำไว้ด้วยนะครับพร้อมที่เก็บของต่างๆของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชั้นเก็บปรับระดับได้นะครับ ช่องจัด prop ต่างๆนะครับจะวางเครื่องพ่นน้ำหอมนะครับหรือว่าเสียบปลั๊กชาร์จอะไรก็ได้ครับมีไฟ LED ตกแต่งด้วยนะครับใครมาอยู่ตรงนี้ครับด้านล่างของผมตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของที่เก็บกระเป๋าเดินทางนะครับกระเป๋าเดินทางที่ใส่ได้2ชิ้นนะครับก็ลูกค้าครับมีโจทย์ว่าเดินทางบ่อยนะครับสามารถวางได้2กระเป๋านะครับเวลาทำงานก็ลากไปเลยครับง่ายแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาชมห้อง Master Bedroom กันเลยดีกว่าครับตามมาครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับเป็นชุด built-in หัวเตียงนะครับผมพร้อมตัวเตียง 6 ฟุตนะครับผมด้านล่างของผมนะครับมีการ decorate ผนังหัวเตียงไว้นะครับเพิ่มความ luxury นะครับโดยการแซมตัวกระจกแล้วก็สแตนเลสไว้นะครับผมตรงกลางนะครับมีการออกแบบลามิเนตลายหินอ่อนสีดำไว้นะครับซ้ายขวามีการตกแต่งร่องระแนงไว้ด้วยนะครับค่อนข้างสวยเลยครับเตียงนะครับขนาด 6 ฟุตนะครับมีการเล่น detail ซ่อนตัวลิ้นชักไว้ด้วยนะครับทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ custom กับทางเรานะครับเลือกฝั่งได้เลยครับว่าอยากได้กี่ลิ้นชัก ด้านข้างนะครับสังเกตว่ามีการตกแต่งไฟ LED ด้วยนะครับผมพร้อมโคมไฟตกแต่งค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้นะครับโคมไฟลูกค้าเป็นคนจัดหามานะครับให้เข้ากับดีไซน์ของเรานะครับผมค่อนข้างสวยเลยครับตัวนี้ครับ ในส่วนของบริเวณนี้นะครับผมเรามีการออกแบบฝ้าเพดานตกแต่งไว้ด้วยนะครับเป็นการ drop ลงมานะครับเป็นตลอดแนวนี้เลยนะครับค่อนข้างสวยเลยครับจะทำให้รู้สึกว่าเป็นพื้นที่นะครับค่อนข้างยาวกว้างนะครับผมและก็เพิ่มมิติของการตกแต่งฝ้าเพดานด้วยครับ ถัดมาฝั่งตรงข้ามนะครับเป็น built-in TV นะครับผมตรงนี้จะมีทีวีที่ติดตั้งได้ประมาณ 55-65 นิ้วนะครับมีการตกแต่งลามิเนตลายหินอ่อนเหมือนกันนะครับสีดำนะครับด้านล่างมีลิ้นชักลอยไว้ด้วยค่อนข้างแคบนะครับทางเดินเราเลยลอยลิ้นชักขึ้นไว้นะครับผมมีเก็บได้3ช่องนะครับมีการตกแต่งซ้ายขวาเป็นระแนงตกแต่งไว้ด้วยพร้อมซ่อนไฟ LED ด้วยครับผมถัดมาตรงนี้ครับเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้า มี detail อย่างนี้ครับผมด้านหลังนะครับของตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าต่างนะครับแน่นอนพื้นที่การเก็บตู้เสื้อผ้าของลูกค้าค่อนข้างน้อยนะครับเราเลยทำเสริมอยู่ข้างชุดทีวีตัวนี้นะครับ detail ประมาณนี้ครับ ด้านหลังนะครับมีหน้าต่างนะครับวันใดวันหนึ่งนะครับต้องการระบายกลิ่นนะครับหรือความอับชื้นของตัวห้องนะครับผมโดยที่ไม่เสียหน้าต่างตรงนี้ไป เราเลยทำการนะครับ บังหน้าต่างไว้ครับเวลาปิดนะครับก็แค่ดึงกลับมานะครับ แล้วก็คล้องเสร็จไปเหมือนเดิมครับ ครับก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับผมใช้งานได้เต็มที่เลยครับ ระบบ soft close ครับ ครับในส่วนถัดมาก่อนที่เข้า walk-in closet ในส่วนที่2นะครับเรามีการกั้นอลูมิเนียมตกแต่งไว้ด้วยนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่าอ๋อกั้นแอร์ใช่ไหมครับเปล่าครับกั้นแสงนะครับเวลาคุณผู้หญิงนะครับแต่งหน้าเปิดไฟไดร์เป่าผมใดๆก็ตามนะครับคุณผู้ชายชอบ detail นี้ครับปิดตลอดแนวเลยครับเพราะความสูงนะครับตรงนี้ถึงฝ้าสูงประมาณเกือบ3 เมตรนะก็จะมีบานใหญ่ประมาณนี้ครับลากจูงมันมาเลยนะครับ2บานนะครับเนื่องด้วยความสูงนะครับแลกมาด้วยน้ำหนักของตัวบานนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะเราก็เลื่อนได้ง่ายๆครับถัดมาข้างในครับเป็นส่วนของ walk-in closet ส่วนที่2ครับในส่วนที่2นี้นะครับก็เป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าเหมือนกัน3บานกันเลยนะครับเหมือนส่วนของตัวแรกนะครับก็เรียงกันเลยค่อนข้างสมมาตรและสวยนะครับโต๊ะเครื่องแป้งก็สูงตามพื้นที่เลยครับโอเคจริงๆหลักการออกแบบนะครับโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยจริงๆเราใช้แค่ระดับนี้เองครับที่เหลือมีไว้เพื่ออะไรครับ สวยเฉยๆครับเอาสวยไว้ก่อนครับไหนๆฝ้าเพดานสูงแล้วขอสวยก่อนละกันครับแล้วก็มีในส่วนของไฟตกแต่งด้วยซ้ายขวามี LED ครับ แล้วก็มีในส่วนของไฟที่เพิ่มสำหรับการแต่งหน้าด้วยครับเพราะพื้นที่ตรงนี้ไม่มีหน้าต่างนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของวันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจในงานออกแบบตกแต่งภายในนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ของทางบริษัทนะครับรวมถึง Line Official ของทางบริษัทด้วยนะครับก็ขอจบการรีวิวคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ